ละละละได้ข่าวว่ามีร้านน้องกระต่ายอัปเดตใหม่นี่นางั้นฉันขอเดินไปดูหน่อยสิว่าสวยไหมเนี่ยขอเดินเข้าไปข้างในเลย ข้างในร้านนี้เนี่ยนะมันจะอัปเดตจริงหรือเปล่าเนี่ยเออโอ้จริงด้วยอ่ะคุณป้าค่ะหนูขอเดินเข้าไปข้างในได้ไหมคะ จะมาซื้อของหรือเปล่าคะ ไม่ได้จะมาซื้อของค่ะคุณป้าหนูว่าอยากจะมาดูร้านนี้เฉยๆนะ ร้านนี้เนี่ยนะมีอะไรโอ้โหราคาแพงมากๆเลยอ่ะเฮ้ยราคาเป็นโอ้โหแพงมากๆเลยตกใจหมดเลยเนี่ยแพงมากอย่างคนจนเนี่ยนะยังไงก็ไม่ได้หรอกย่าฮ่า คนจนจะมีเงินซะที่ไหนล่ะฉันคือคนรวยนั่นเองนะจ๊ะฉันรวยนะฉันสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยจ้า โอเค มาดูตรงนี้หน่อยสิวางแล้วก็มีเสื้อผ้าอุ้ยแล้วก็มีอุ้ยอันนี้ฉันชอบมากๆเลยย่าดูน่ารักบ้องแบบแล้วก็เป็นชุดเจ้าหญิงด้วยแล้วก็มีเสื้อกันหนาวด้วยแฮะเสื้อกันหนาวแบบนี้เนี่ยนะมันน่าจะดีนะดูเลยแหละอืม เสื้อเป็นเสื้อกระโปรงด้วยแหละโอ้โหน่ารักชุดๆเป็นกระเป๋าด้วยแล้วก็มีรองเท้า แล้วก็มีที่ติดผมด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็มีกำไลข้อมือแบบสวยๆแล้วก็มีตุ้มหูด้วยแหละตุ้มหูด้วย โอ้โหตรงนี้มีหลายอย่างมากๆเลยแหละอุ้ยชอบจังเลยอ่ะที่นี่อ่ะโอ้โหชอบมากๆลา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 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเออ อ้าวนี่มัน ม่วงนี่นาม่วงจ้า ม่วงม่วงเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะม่วง อ้าวสวัสดีจ้า เจนนี่ฉันเนี่ยนะก็มาที่นี่ไงล่ะแล้วเธอจะมาหาทำไมก็มาดูร้านนี้ไงล่ะจ้าหรือว่าจะมาซื้อเนี่ยเธอเบอร์หรือยังเนี่ยหาเธอจำไม่ได้หรือไงว่าเธอต้องมาทำอะไรที่นี่เออจริงด้วยแฮะก็มาดูหรือว่าซื้อที่นี่นี่นะฉันเนี่ยนะก็เป็นคนยากจนอยู่เรื่อยเลยแฮะ เฮ้ยคนยากจนอย่างนั้นเราขำชะมัดเลยอะยากจนแบบนี้เนี่ยนะไม่หาเงินทำยังไงร้านนี้เนี่ยนะแพงก็แพงเงินก็แพงแพงไม่ได้เบานะจ๊ะแล้วเธอจะมีเงินมาซะที่ไหนล่ะไปก่อนล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ร้านนี้เนี่ยนะแพงโอเคเดี๋ยวขออนุญาตคุณป้าคนนี้ก่อนดีกว่าคุณป้าขาหนูแน่นะอยากจะบอกว่าขอเข้าไปข้างในได้ไหมคะได้สิจ้าหนูน้อยบ้านเนี่ยนะให้เข้าไปข้างในได้เลยจ้า ว้าวมีอะไรสวยๆเต็มเลยแต่ว่านะเราเป็นคนยากจนน่ะอื เสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยนะ มันก็แพงแพงเหมือนที่ม่วงบอกอ่ะโอ้ยแย่จังเลยแฮะ ฉันเนี่ยนะอยากได้เสื้อผ้าพวกนี้จังเลย มีอะไรแพงก็แพง โอ้ยแย่ชะมัดเลยฉันอยากได้บ้างจัง แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงแม้ว่าฉันจะยากจน แต่ว่าเราไม่ต้องจำกัดอะไรมากมาย ไปดีกว่าเฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย เหนื่อยจังเลยแฮะเฮ้ยไปดีกว่าคุณป้าค่ะ หนูชมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย